สวัสดีทุกคนครับ แล้ววันนี้ผมจะมาประกาศเปลี่ยนเฟรมนะครับ แต่ทีนี้เพราะว่า ยัง 60 เฟรมเหมือนเดิมนะครับ แต่เพราะว่าเอาไป อัดเกมนะครับผมแต่ประกาศซึ่ง ว่าเวลาที่ถ่ายรูปก็ว่าผม ก็ว่าซื้อได้ 30 เฟรมเนี่ยเพราะว่ามัน แปลงเฟรมก็มันค่อนข้างช้าหน่อยๆนะครับ ส่วนอย่างใดอย่างหนึ่งก็ ไม่รู้ว่ามันอาจจะไม่เร็วนะครับผม ก็ว่าหรือภาพอาจจะภาพ ไม่ค่อยนี่นะครับเพราะว่าประมวลของเฟรมเนี่ยก็ว่าที่ของจำนวน เฟรมอะไรนู่นนี่ก็หมดก็อย่างเช่นอย่างเฟรมอัตโนมัติก็ไปจนที่25เฟรมนะครับ ซึ่งก็ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับแค่ ว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่ายรูปเปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็น30เฟรมนะครับ เลยนะครับแต่ส่วนของผมมีเครื่องสำรองอยู่ครับแต่ผมตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ส่วนของ ก็ตัดต่อเป็น ก็ตัดต่อคลิปโดยบนมือถือเครื่องสำรองนะครับก็อาจ จะลงเป็น24เฟรมนะครับ Full HD นะครับ แต่ทีนี้ก็ เดี๋ยวจะดูยังไงนะครับเดี๋ยวผมไปดูก็เดี๋ยวผมเอาคลิปผมที่ลงไปดูตอนปิดเทอมนะครับปิดเทอมเมื่อเดือนก่อนนะครับอย่างเช่นเดือนเมษายนนะครับเดี๋ยวผม คลิปมาให้ดูนะครับ ยังส่วนของประมาณนะครับเพราะว่าความเปรียบเทียบของการอัดคลิป ก็การถ่ายคลิปเนี่ยก็24 25 30 50และ60นะครับ ก็ไม่รู้ว่าซึ่งจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าอาจจะ30เฟรมว่า30เฟรมอาจจะหรือ60เฟรมได้มาเป็น30เฟรมหรือจะดีไหมก็ยังดีอยู่ก็ยังใช้ได้อยู่ก็เหมาะกับกล้องมือถือนะครับ ในส่วนของต่างๆเนี่ยก็ว่า ยังอัดเกมเนี่ยยังผมใช้แล็ปท็อปอยู่นะครับก็อัดบน Xbox ก็มันปรับสุด60เฟรมนะครับก็มันมี2มาให้เลือกนะครับอย่างเช่น30แล้วก็60ก็ได้นะครับ อย่างเช่นก็ว่า ถ้าส่วนของเครื่องสำรองเนี่ย เพราะว่ามันอัด24เฟรมทั้งถ่ายคลิปแล้วก็อัดเกมนะครับก็ยังรวม2อย่างก็โดยใช้เครื่องสำรองก็มันใช้กับเครื่องสำรองแล้วก็เอาไปลงอัดคลิปกลายเป็นที่มันเป็นมันดูว่ากลายเป็นของ24เฟรมชัดๆนะครับ แต่ผมก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่อาจจะรู้ว่าอย่างเช่นหนึ่งก็ไม่รู้แตกต่างยังไงอ่ะครับเพราะว่ามันของลูกเล่นของเฟรมเนี่ย ก็อย่างเช่นนะไม่รู้ว่า แต่ว่ามันใช้มือถือของผมมาอย่าง Galaxy A15 นะครับ เพราะว่ามันได้30เฟรมแต่เพราะว่า แต่ว่าส่วนของเล่น 4K เนี่ยเพราะว่า 4K 30อ่ะหรือ60ก็ได้เนี่ยอย่างเช่น24 25 30แล้วก็50ได้60อ่ะ แบบเนี้ย นะครับเพราะว่าอย่างส่วนของลงคลิปอ่ะ 4K หรือ 2K หรือ 4K อะไรนู่นนี่ครับว่าส่วนของ 8K มันหา 8K มันหาน้อยๆอยู่นะครับ แต่ถ้าเหลืออีกอย่างเนี่ยก็ว่า 48 เฟรมเนี่ยมันหายากนะครับ เพราะว่ามันเปรียบเทียบกับ24เฟรม เพราะว่า ก็ไม่แปลกนะครับ เดี๋ยวผมแค่นี้ก่อนนะครับโอเคนะครับก็จบคลิปแล้วสำหรับคุณผู้ชมนะครับขอตัวไปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบยังไงก่อนเดี๋ยวผมเปลี่ยนเสียงของอินโทรมันเป็น3เพลงนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มไปดูกันเลยนะครับไปบาย